สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้ มาดูเมนู อาหารนะครับขึ้นชื่อของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนผมก็อยู่ที่ ร้านอาหารประจำอุทยานนะครับแจ้ซ้อนนะครับตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆโซนที่พักลานกลางเต็นท์นี่ก็จะเลยจากตรงจุดนี้ไปหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะครับ แล้วก็ นี่ครับก็คือยำไข่น้ำแร่นะครับนะฮะหรือว่า จริงๆของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีทำช้อนหล่นขออภัยครับ ของญี่ปุ่นก็จะเรียก onsen tamago นะฮะ onsen tamago ก็จะเป็นพวก ไข่น้ำแร่นะครับแต่บ้านเราเนี่ยนอกจากไข่ที่ไปต้มในน้ำแร่แล้วเนี่ยจะเรียกว่าต้มก็ไม่ได้ไปแช่น้ำแร่ให้มันสุกนะครับ เขาจะมีซอยหอมนะครับมีพริกมีอะไรยำเข้าไปด้วยใส่มะนาวเข้าไปนะครับเป็นเครื่องยำ เป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะครับที่ แจ้ซ้อนนะครับนะฮะลักษณะจะต่างจากพวกไข่ยางมะตูมทั่วไปนะครับก็คือว่า มัน ตัวไข่ขาวที่ยังไม่สุกนะครับแล้วก็ไข่ข้างในจะดูค่อนข้างสุกนะขออนุญาตตัดให้ดู นะครับ เอาช้อนตัดให้ดูนี่ครับนะฮะ จะเป็นก้อนเป็นวุ้นขึ้นมานะครับของในส่วนของไข่แดงแต่ไข่ขาวยังเป็นเละๆอยู่เลยนะฮะเหมือนเป็น เยลลี่หรือว่าเป็นโยเกิร์ตอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเหมือนกันนะครับผมเคยเจอว่า ตอนที่ไปปายเนี่ยครับ ไข่ที่ต้มโป่งน้ำร้อนปายกับไข่ที่ต้มที่โป่งเดือดนะครับ นะจะมี
ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ
ความสุกนอกกับความสุกในต่างกันนะครับ แต่ของที่แจ้ซ้อนเนี่ย
เลยค่ะ
ด้วยอุณหภูมิอะไรเนี่ยจะทำให้ ด้านนอกเป็นโยเกิร์ตอยู่นะครับแต่ว่าด้านใน จะแข็งนะครับไข่แดงจะแข็งจับตัวนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ
เดี๋ยวไปแช่เท้า
อย่างนี้จะเห็นชัดเลยครับว่าไข่แดงจับตัวแข็งนะครับคล้ายๆกับไข่เค็ม
ขอบคุณค่ะ
นะฮะไข่เค็มที่เป็น เหมือนเราเคยทำไข่เค็มดาวนะฮะจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น รสชาติก็เป็นยำนะครับ เหมือนเอาไข่ลวกเนี่ยมายำ เพียงแต่ว่าต่างตรงที่ว่า ถ้าไข่ลวกเนี่ยไอ้ไข่แดงเนี่ย มันจะเละเหลวลงไปเลยพอตอกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหลวอยู่ในถ้วยไข่ลวกครับใครไปทานไข่ลวกปาท่องโก๋ตอนเช้าจะเห็นอย่างนั้น แต่ที่เป็นไข่น้ำแร่จะต่างกันคือไข่แดงเนี่ยจะยังคงสภาพเกาะตัวอยู่นะอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะ ก็อร่อยครับรสชาติสดชื่นดีนะครับกินสร้างสีสันนะครับเวลาที่มาเที่ยว อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับอยู่ที่แจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับผม ที่นี่เป็นอันซีนเหมือนกันหลายคนไม่ค่อยได้มาแต่ว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่บรรยากาศดีครับห้องน้ำสวยนะครับที่พักก็ดีด้วย อากาศดีเหมาะกับการกางเต็นท์นอนนะครับ ก็ยำไข่น้ำแร่ครับแล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FEELTHAI สวัสดีครับ ถ่ายให้เห็น ความอ่อนหยุ่นนะครับ